สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลอง crack รหัสผ่านของ Access Point ที่ใช้ ดับเบิลยู อี พี ในการเข้ารหัสข้อมูลนะครับ โดยเราจะทำบนเครื่องที่เป็น Linux นะครับ อันดับแรกเราก็ต้องติดตั้ง AirCrack ก่อนนะครับ เมื่อติดตั้ง AirCrack เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ลองสั่งคำสั่ง iwconfig นะครับ เมื่อสั่ง iwconfig เรียบร้อยแล้ว เราก็จะเห็นว่าเรามี interface อะไรบ้าง แล้วก็ interface ที่เป็น wireless ของเราอยู่ชื่ออะไรนะครับ หลังจากนั้นเราจะสั่ง air monitor นะครับ โดยสั่งคำสั่ง airmon ng start แล้วก็ตามด้วย interface ของเรานะครับ ก็คือ wlan ศูนย์ แล้วเมื่อเราสั่ง <coughs> เรียบร้อยแล้ว เราลองพิมพ์ w config iw config อีกทีนะครับ เราจะเห็นว่ามี interface ชื่อที่เป็น monitor ขึ้นมาอันใหม่อีกตัวหนึ่งครับ จะจะชื่อว่า mon แล้วก็ศูนย์นะครับ หลังจากนั้นเราจะต้องทำการ dump ข้อมูลที่วิ่งไปวิ่งมาในอากาศนะครับ ก็คือ สั่งคำสั่ง airodump ลบ ng นะครับ ตามด้วยลบ c ลบ c นี้จะบอกว่า access point ตัวนั้นจะทำงานอยู่บน channel อะไรนะครับ ในที่นี้คือเลขห้า เลขห้านี่มาได้อย่างไรคือเรามีโปรแกรมช่วยนะครับ ก็คือสแกนเราก็จะเห็นว่า access point ตัวนี้ชื่อว่า N A Z T W R T นะครับ มี B S S I D ก็คือ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง B F C ห้า เจ็ด B เก้า B E เนี่ยครับ แล้วก็อยู่ main channel ที่ ห้า นะครับ ที่สำคัญก็คือมีการใช้ encryption แบบ ดับเบิลยู อี พี ครับ หลังจากนั้นเราต้องตามด้วยลบลบ B S S I D นะครับ ซึ่งก็คือ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง B F C ห้า เจ็ด B เก้า B E นั่นเองครับ หลังจากนั้นก็ต้องสั่งลบ W ตามด้วย output file นะครับ ว่าจะให้เก็บข้อมูลไว้ในไฟล์ไฟล์ไหนนะครับ เราจะเป็น output สอง สอง นะครับ แล้วก็ตามด้วย interface ที่เป็น monitor นะครับ เมื่อเราสั่งเสร็จแล้ว ตอนนี้เราก็จะเห็นว่ามีใครติดต่อกับ B S S I D นี้บ้างครับ ก็คือเราจะเห็นว่ามี สอง เครื่องตอนนี้นะครับ ก็คือ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หก F หก F แปด D สาม สาม แปด แปด เนี่ยครับ สอง เครื่อง เมื่อเสร็จแล้วเราก็ต้องเปิดอีกหน้าต่างขึ้นมาครับ เปิดอีกหนึ่ง shell ขึ้นมา ลองสั่ง ls ดูครับ เราจะเห็นว่าเมื่อกี้ที่เราตั้งชื่อว่า output สอง สอง นะครับ ก็คือมีข้อมูลขึ้นมาแล้วครับ นี่แหละครับ เป็น dot cap นะครับ dot capture นะครับ หลังจากนั้นเราเมื่อเรา dump ข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ต้องมาเราจะมาเริ่มทำการ crack รหัสผ่านกันแล้วนะครับ โดยสั่ง air air crack ลบ ng นะครับ ตามด้วยลบ z ลบ z นี่จะบอกว่าทำงานอยู่บน ดับเบิลยู อี พี นะครับ เป็นใช้ ดับเบิลยู อี พี ในการ crack นะครับ แล้วลบ b ลบ b เนี่ยคือตามด้วย MAC address ของ access point ตัวนั้นอีกทีนึงนะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อไฟล์เมื่อกี้ก็คือ output สองสอง นะครับ เป็นต้องเอา dot capture มาทำนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้เราเราเก็บตัวอย่างทั้งหมด สามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด initial vector นะครับ test เพียง สาม คีย์นะครับ แล้วก็จะได้รหัสที่เป็น ASCII คือเป็น ห้า ตัวที่เราใช้ล็อกอินเข้าอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็จะเห็นว่า ดับเบิลยู อี พี ไม่มีความปลอดภัยนะครับ วันนี้ขอจบการนำเสนอการแสดงการ crack รหัสผ่านโดยโดยใช้ Aircrack แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ